จำเลขนี้ไว้ให้มั่นนะคะ 4499 คือจำนวนที่คุณจ่ายให้กับ Infinix Hot 30 รุ่นนี้นะคะ ใครมีงบแบบ 4,000 นิดๆนะจัดไปรอบนี้นะคะ หัวชาร์จเคสครบหมดฟิล์มกันรอยติดมาให้เราเรียบร้อย ไม่มีตัดอะไรทั้งนั้นนะคะ ตัวเครื่องมีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ ราคานี้ แล้วดูกล้องนั่นสิคุณผู้ชมไม่ใช่ติ่งหยดน้ำนะ อะไรมันจะขนาดนี้เนี่ยแถมยังจับมือร่วมกันกับทางของ Free Fire อีกด้วยหน่วยความจำภายในเนี่ยให้มาถึง 128 กิกนะคะ ชาร์จเร็วก็ได้ ชิปเซ็ตก็ Helio G88 เซนเซอร์ก็ครบ มี NFC นะคะ กล้องนี่มาให้ครบทุกโหมดเลย จะโหมดกลางคืนบุคคลได้หมด นี่เป็น AR Camera นะคะ ในธีมของ Free Fire เช่นกันก็คือแบบถ้าเกิดว่าเราเนี่ยหลับตามันก็หลับตาค่ะ ถ้าเราอ้าปากมันก็อ้าปากค่ะ อันนี้จะมีให้เรามาเล่นกันในกล้องเลยทันทีนะคะ ไม่ต้องไปโหลดเพิ่มสำหรับตัวสเปคนะคะ ก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ stop ดูกันเอาเองเด้อรุ่นนี้นะคะ 4499 จัดไปนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วสำหรับในตัวของมือถือที่ราคาแค่นี้ แต่ให้มันหนักขนาดนี้ ส่วนตัวเต็มไปดูสีแดง